ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ channel CCCCC Channel นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่วงสาระมีอยู่จริง อัปเดตซับ 7เทพแล้วกัน ก็ตามปกเลยว่า7เทพเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า หรือว่ามันแค่แบบพลังอวยนะ ซึ่งตอนแรกอ่ะผมยอมรับก่อนเลยว่าผมทำคลิป มันยาวมากอ่ะมันเกือบ40นาทีอ่ะโอ้ผมกลัวแบบเพื่อนๆจะเบื่อใช่ไหมทีนี้ผมจะ แบ่งออกเป็น part ละสีแล้วกันนะ น่าจะเป็น3 part ผมก็จะเจาะ รายละเอียดนะ ตัวทำซับ7เทพแดงกับสีแดงที่ผมอยากทำหรือว่าอะไรต่างๆเงี้ย ผมจะแยกแบบเป็น part ไป part ละสีสีแดงเขียวน้ำเงินเงี้ย แล้วก็พูดถึงความคุ้มค่าแล้วก็ อะไรอะกับการโยกไปทำสีอื่นให้แบบขาวดำอะไรด้วยอย่างเงี้ย โอเค มาเริ่มที่สีแดงก่อน อันดับแรกก็ต้องบอกเลยว่ามันหลังจากที่อัปเดตมา7เทพใช่ไหมมันก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นในมุมมองผมนะ ตอนแรกผมมองว่ามันทำ ยากอะ เพราะว่ามันตัวมันจำกัดมากเลย7เทพเดี๋ยวไปดูกัน7เทพ เนี่ยดูดิ ตอนแรกมันน้อยกว่านี้เยอะเลยนะ ทีนี้มันกลายเป็นว่าเพิ่มแบบอย่างที่เรารู้กันนะ หลังจากอัปเดตมามันก็คือเยอะขึ้น โอเค ผมจะมาเริ่มที่สีแดงก่อนนะวันนี้ คือ อันนี้ผมจัดไว้เสร็จแล้วเรียบร้อย เปรียบเทียบกัน อันนี้น่าจะเป็น7เทพที่ทำง่ายสุดอ่ะมาดูก่อนมีกี่แท็ก 1 2 3 4 5 มี6แท็ก แอทแทกเกอร์ 7เทพพารามิเซียกัปตันโลกใหม่แล้วก็รุ่นชั่วร้าย ก็จะต้องใช้ประมาณนี้ ในมุมมองส่วนตัวผมอะผมมองว่าการทำค่อนข้างที่จะ ยากผสมง่ายนะ ตัวง่ายมี1มี2มี3 3 7เทพตัวเนี้ยถือว่าง่ายเพราะมันเป็นตัวสเต็ป ส่วน ไอ้รอบุกหนวดดำ โดฟา แล้วก็ไอ้เอ็กเดรกเนี่ย ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะยากเพราะไอ้เอ็กเดรกมันไม่เกี่ยวนะแต่ว่า ผมเอาติ่งไว้เฉยแต่ผมจะบอกว่าทำไมผมต้องใช้มัน ผมจะบอกว่ามันก็ค่อนข้างยากมันมี1 EX กับ2 Legend 3 Legend ทีนี้เรามาเจาะ แต่ละตัวก่อนเดี๋ยว7เทพใช่ไหม ผมจะบอกกันว่าโดฟากับโบอาเนี่ยสามารถใช้แทนกันได้ จะใช้เป็นโบอาก็ได้นะ7เทพพารามิเซียเอาโบอามายืนก็ได้ ก็จะเดี๋ยวดูโลกใหม่โอเคโลกใหม่มันจะพอดีใช้เป็นโบอาก็ได้ ผมจะมองว่า ไม่ใช่มองนี่จะบอกว่ามัน ค่อนข้างที่จะ ทำกลางๆนะกลาง ไปถึงยากแต่ว่ามันง่ายกว่าร้อยอสูรแดงแน่นอนซึ่งนี่ผมจัดไปแล้ว มาบอกก่อนว่าจุดเด่น ของเจ็ดเทพมันอยู่ที่อะไร หลายๆคนน่าจะรู้แล้ว มันยืดฮาคิเสริมแกร่งกับสถานะผิดปกติที่เรามอบให้ศัตรู อย่างเช่นผมเล่นอาคาอย่างเงี้ยกับ ไอ้คู่นี้ใช่ไหมยามาโตะ อาคาเนี่ยมือไฟจะนานขึ้นแล้วก็เวลาเราใช้ไอ้ไฟลาวา ไฟกันใช่ไหมเพลิงกันนะใส่ศัตรูมันก็จะนานขึ้นสมมติจาก10วิก็อาจจะเป็น13วิส่วนตัดเลือดยามาโตะเนี่ยอาจจะ20วิก็อาจจะเป็น23วิถึง24วิอะไรเงี้ยซึ่งผมมองว่ามันนานนะเวลาสมมติถ้าตัวที่มันแพ้อย่างไอ้ ฟูซันอย่างเงี้ยฟูซันมันกันสถานะแค่หยุดเคลื่อนไหวในธงใช่ไหมแต่ว่ามันไม่กันพวกนี้ไม่กันตัดเลือดกับไม่กันไอ้ไฟอย่างเงี้ยซึ่งผมมองว่ามันนานแล้วมันโกง ค่อนข้างที่จะแบบเก่งเลย ในมุมผมนะส่วนการยืดสถานะไอ้ไฟอะจาก22วิหรือ17วิอย่างเงี้ยเป็น22วิ โดยประมาณนะก็คือมันสามารถเอามา combo เล่นกับพวกเหรียญ ที่กำลังเป็นที่ยอดฮิตก็คือ2เซตนะตอนนี้นะ เซตไอ อะไรนะ เซต3 Baroque Works กับเซตไอ้รอพวกแก๊งรอคิดรอ รอบุกแล้วก็คิดบุก ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่มัน combo กันมากเลยคือมันจะต่อฮาคิไม่ใช่ต่อฮาคิมันจะต่อพวกสถานะเสริมแกร่งกับฮาคิแหละมันจะต่อพวกสถานะเสริมแกร่งอย่างอาคาไฟให้แบบไม่ขาดเลยนะถ้าเราไม่โดนลบอะ จากตัวที่เราแพ้ทางอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นพวกน้องงูหรือว่า รุจิอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ขาดไฟเลยจะแบบมีไฟใช้ตลอด ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเก่ง ทีนี้เรามาเทียบกับหมวกฟางใช่ไหมผมมองว่าหมวกฟางปัจจุบันมันไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วแท็กหมวกฟางเพราะว่ามันลดความเสียหายจาก critical มันไม่ได้เหมือนเกม MMORPG ที่เราแบบว่า จะคีแบบแดงเถือกเหมือน Assassin ในเกม Ragnarok อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ขนาดนั้นไงตัวคีเราก็เห็นอยู่ว่ามีไซมีโดฟา มีไอ้คิลเลอร์อย่างเงี้ยมันในเกมนี้มันไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อยู่แล้ว ผมมองว่าและตีการตีแต่ละฮิตอะมันไม่ได้ขนาดนั้นไงผมก็เลยมองว่าหมวกฟางปัจจุบันมันไม่ได้ดีขนาดนั้น เนี่ยเจ็ดเทพ นะปัจจุบันผมมองว่าค่อนข้างที่จะดีกับสีต่างๆนะแต่อย่างสีแดงเนี้ยก็ ทำโอเคนะ ทำพอรับได้แล้วก็ ถือว่าโอเคอะที่คุ้มค่าที่จะทำทีนี้ลองมาเปรียบเทียบกับไอ้ ร้อยอสูรแดง สังเกตอะไรไหม5ตัวข้างล่างอะเป็นตัวที่ผมฟิกให้แล้วนะถ้าเกิดใครจะทำซับแดงอะจดไว้เลยก็ได้5ตัวเนี้ยสามารถโยกมาใช้2เซตนี้ได้ ผมจัดแล้วทีนี้มาดูร้อยอสูรโซนแดง มันจะได้แค่4แท็ก ร้อยอสูรอย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามัน ตีแรงขึ้น 15% ซึ่งตัวอย่างอาคาอย่างเงี้ย โคตรเหมาะ ไฟมันตีแรงมากอะตีธรรมดามันโยนปุ๊บแล้วก็ตีตีตีใช่ไหม2อันเนี้ยโดยส่วนตัวผมมองว่าใช้อันไหนก็ได้นะค่อนข้างคุ้มแต่ว่าส่วนตัวผมจะใช้ร้อยอสูรแดงในการเล่นอาคาแต่ถ้าเกิดเป็นตัวอื่น อะไรอย่างเงี้ยในอนาคตก็อาจจะใช้7เทพแบบนี้ก็อาจจะแบบ เป็นตัวสถานะอื่นอย่าง ที่มันจะมีแล้วกันในอนาคตอ่ะ ถ้าเทียบกันระหว่างอาคา7เทพกับอาคาร้อยอสูรนะ ผมชอบอาคาร้อยอสูรนะเพราะว่ามันแรงแต่ว่าซับมันน้อย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันเห็นไหมนิดเดียว 0.5 ซึ่งถ้าเกิดผมทำเนี่ย แผงเนี้ยให้ตันหมดเลยอ่ะ มันก็จะครอบคลุม มันจะครอบคลุมกับตรงนี้ จดไปเลยนะ5ตัวเนี้ยผมแนะนำเลยเป็นตัวที่ควรทำตัน ถามว่าถ้าไม่มีโซโล EX ก็ใช้โซโลนั่นไอ อะไรนะ โซโลเดโรซ่าเนี่ยแทนได้ แต่ว่าพอดีผมทำ EX ตันไปแล้ว มันก็เลยต้องใช้ตันไปแทนแต่ว่าถามว่าใช้ตัวนี้แทนได้ไหมได้มัน tier เดียวกัน นั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปความคุ้มค่าในการทำอะผมมองว่าเจ็ดเทพแดงมันทำง่ายอยู่นะเพราะว่าด้วยความที่มันมีตัว step 3ตัวถูกป่ะ แล้วก็ที่เหลือเราก็ต้องมาชั่งใจเอา ก็ ถ้าคิดยังไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยผมก็แนะนำเนี่ยทำ5ตัวล่างไว้ก่อนให้ตันสำหรับสีแดงนะแล้วค่อยว่ากันว่าคุณจะไป7เทพ หรือว่าคุณจะคุณจะไปร้อยอสูรหรือว่าคุณจะไป7เทพแค่นั้นเอง ตัดสินใจเลือกเอาเลยสำหรับสีแดง โดยส่วนตัวผมมองว่าดีทั้งคู่ เผื่ออนาคตตัวมอบสถานะหรือว่าตัวฮาคิมาเราใช้ เซตเดียวไปเลยมันก็จะได้คุ้ม เนี่ยแค่ชั่งใจเอาทำ5ตัวเนี่ยความยากอ่ะเห็นไหม5ตัวล่างมันเท่ากันแต่ว่า5ตัวบนมันไม่เท่าเพราะอันนี้มันเป็น Legend หมดเลยส่วนอันนี้มันเป็น Legend 2 EX 1จะเป็น Legend 2 EX 1ก็เลือกใจชั่งใจเอา โอเคว่าจะเล่นสีแดงยังไง ส่วนถามว่า สมมติ เมื่อเปรียบเทียบกับ สีแดงใช่ไหมร้อยอสูรแดงกับร้อยอสูรเขียวเงี้ย ถามว่าถ้าทำสักสีหนึ่งให้มันโอเคไปร้อยอสูรแดงหรือร้อยอสูรเขียวผมมองว่าให้เพื่อนๆทำ ร้อยอสูรเขียว ก็น่าจะ ได้นะแต่ว่าร้อยอสูรแดงก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่ามันไม่มี EX อย่างเช่นไคโดวิ่ง ให้ดูผ่านๆก่อนนะเดี๋ยวสีเขียวผมจะไว้ part หน้านี่ มันจะไม่มีตัวยากตัวนี้แต่ว่า ตัวง่ายมันจะมี2ตัวนี้ เราสามารถแลกเสียได้แต่ว่าตัวยากมัน4ตัว โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับสีแดงนะ ต่อไปเดี๋ยว part ต่อไปเป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ